ถ้าเราต้องยอมเสียสละชีวิตเพื่อคนที่เรารักเนี่ย น้องสองคนจะยินยอมไหมคะ
ไม่ยอม
อาจจะได้ครับ
ต้องคิดด้วยก่อน
ยอมเลยครับ
คิดว่าต้องดูความคุ้มค่า
สวัสดีค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนอะไรคะถูกแล้วค่ะ เป็นเดือนแห่งความรักหรือวาเลนไทน์นั่นเอง วันนี้เรามีคำถาม อะไรคือความทรงจำที่คุณไม่เคยลืมในวาเลนไทน์ คุณเคยอกหักหรือร้องไห้ในวาเลนไทน์ไหม คุณคิดว่านิยามความรักของวาเลนไทน์คืออะไร และถ้าคุณต้องเสียสละเพื่อคนที่คุณรัก คุณจะยอมไหม ทีนี้คนทั่วไปในสังคมเขาคิดยังไง ลองไปฟังกันนะคะ
อยากจะสอบถามว่าน้องเนี่ยเคยมีความประทับใจหรือว่าความทรงจำอะไรดีๆ ในช่วงวันวาเลนไทน์บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็มีนะคะ ซื้อของขวัญให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย ปกติทั่วไป ก็มีค่ะ ได้ของเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็มีค่ะได้ดอกกุหลาบจากเพื่อนค่ะ
ก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์บ้างแบบเราไม่ก็ ดีใจฮะ
แล้วน้องเคยถูกบอกเลิกหรือว่าเคยอกหักในช่วงวันวาเลนไทน์บ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ก็มีอกหักช่วงวาเลนไทน์ค่ะ แต่ว่าก็จะไปอยู่กับเพื่อน
ไม่เคยครับ
ไม่
น้องมีนิยามความรักว่ายังไงบ้างคะ
Supporter ค่ะ ความรักก็คือการ support กัน
รักแท้ที่ยังหาไม่เจอค่ะ เจอค่ะ เจอค่ะ
การเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ก็แบบไม่ต้องมีอะไรแบบหวือหวามากก็ได้แต่อยู่ด้วยกันเรื่อยๆก็พอฮะ
แล้วถ้าเราต้องยอมเสียสละชีวิตเพื่อคนที่เรารักเนี่ย เราจะยินยอมไหมคะ
ยอมเลยครับ
คิดว่าต้องดูความคุ้มค่าว่าถ้าเราเสียสละไปแล้วมันมีด้านบวกมากกว่า ก็อาจจะทำได้
ไม่ยอมอะ
เหมือนกันค่ะไม่ยอม ต้องคิดด้วยก่อนนะคะ
ต้องดูว่าเป็นเหตุการณ์แบบไหนที่เราจะยอมเสียสละ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่แบบดีเสียสละได้ก็จะเสียสละ
เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานก็อาจจะได้ครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าเขาใช่จริงๆแล้วก็น่าจะยอม
เอาละค่ะ เราได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับวาเลนไทน์จากคนทั่วไปในสังคมกันแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูที่มาและความหมายของวาเลนไทน์ด้วยกัน ความหมายของวาเลนไทน์นั้นมีที่มาที่ไปของนักบุญวาเลนตินัส ซึ่งเป็นนักบวชในคริสตศาสนาสมัยของจักรพรรดิคอติอัสที่2แห่งจักรวรรดิโรมัน พระองค์เป็นกษัตริย์ที่นิยมทำการสงคราม และต้องการทหารที่เข้มแข็ง โดยความเชื่อที่ว่าชายโสดสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดีกว่า จึงประกาศราชโองการสั่งไม่ให้มีพิธีหมั้นหรือแต่งงานในกรุงโรมโดยเด็ดขาด แล้วในขณะนั้นมีนักบวชรูปหนึ่งที่ชื่อวาเลนตินัส ได้แอบจัดพิธีแต่งงานอย่างลับๆให้กับชาวคริสต์หลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เองจึงเป็นสาเหตุให้วาเลนตินัสถูกจำคุก และถูกทรมาน ในขณะที่วาเลนตินัสถูกจำคุกอยู่นั้น ได้สอนหนังสือให้กับจูเลียตบุตรสาวตาบอดของนายคุก วาเลนตินัสได้สอนประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเรื่องราวของพระเจ้าให้แก่จูเลีย วันหนึ่งจูเลียได้บอกกับวาเลนตินัสว่าข้าต้องการอยากจะเห็นโลกใบนี้และทุกๆอย่างที่ท่านเล่าให้ฟัง ทั้งคู่จึงพากันคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วตาของเธอก็สามารถมองเห็นได้ และเรื่องราวอัศจรรย์นี้เลื่องลือไปทั้งจักรวรรดิและได้ไปถึงหูของกษัตริย์คอติอัสที่2จึงสั่งลงโทษประหารวาเลนตินัสด้วยการตัดศีรษะ ในคืนสุดท้ายก่อนที่วาเลนตินัสจะถูกประหาร เขาได้เขียนจดหมายและส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปให้จูเลีย โดยลงท้ายว่า for your Valentine ซึ่งเป็นประโยคที่คนทั่วโลกยังคงนิยมใช้ลงในหนังสือจดหมายรักมาจนถึงปัจจุบัน และในเวลาต่อมาพระสันตะปาปาเกลาซิอุสได้แต่งตั้งวันที่ 14 กุมภาเป็นวันสำคัญเพื่อระลึกถึงการตายของนักบุญวาเลนตินัส และจากเรื่องราวของนักบุญวาเลนตินัส เราได้เห็นว่าวาเลนตินัสได้ยืนหยัดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะต้องเดือดร้อนหรือขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ วาเลนตินัสเชื่อในเสรีภาพของบุคคล ที่จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องความรัก ความรักเป็นสิ่งสวยงาม และมนุษย์ทุกคนควรที่จะได้รับความรักนั้น แม้ว่าตอนจบของเรื่องราวนี้อาจจะไม่สวยงามอย่างในเทพนิยาย แต่เราก็เห็นว่าวาเลนตินัสได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย จนเกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมในเวลาต่อมา เรื่องราวนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าการยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องนั้น ตอนแรกอาจจะดูเหมือนว่ามันไม่ดี แต่ผลลัพธ์นั้นสุดท้ายแล้วมีแต่สิ่งที่ดี คุณสามารถยืนหยัดและทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนวาเลนตินัสได้